สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกเอารถกลุ่ม หนึ่งร้อยหกสิบ cc ค่ะ มาให้ทุกท่านได้ชม ไม่ว่าจะเป็นคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ และก็ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ มาดูกันค่ะว่า แต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง กับบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน หัวใจดวงเดียวกัน ให้สเปคที่แตกต่างกันยังไงบ้าง มาดูไปพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะไป ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ใช้บล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นั่นก็คือเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี Plus ค่ะ หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะคะ ตัวนี้ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด cc แล้วก็ในส่วนของความยาวของกระบอกสูบคูณระยะชักนะคะ ก็เท่ากัน ให้อัตราส่วนกำลังอัดเท่ากันนั่นคือ สิบสองต่อหนึ่ง ค่ะ เนื่องด้วยของเขาเนี่ยเป็นบล็อกเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องหัวใจบอกเลยว่าหัวใจดวงเดียวกันที่แตกต่างก็คือในเรื่องของสรีระ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งาน แต่เดิมนะคะ รถกลุ่มที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยจะมีทั้งรุ่นที่เป็น เอ บี เอส และรุ่นที่เป็น Combine Brake แต่เนื่องจากว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ กฎหมายใหม่เนี่ยเขาควบคุมว่าระบบเบรกต้องได้มาตรฐานเป็นระบบเบรกแบบ เอ บี เอส เท่านั้น ดังนั้นรถกลุ่ม หนึ่งร้อยหกสิบ cc ที่ทาง Honda ผลิตแล้วก็วางจำหน่าย ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาก็จะให้เฉพาะรุ่นที่เป็น เอ บี เอส อย่างคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็น เอ บี เอส ให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ พี ซี เอ็กซ์ ก็เช่นเดียวกัน เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับระบบเบรกแบบ เอ บี เอส รวมถึง เอ ดี วี ด้วย ก็ให้ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ดังนั้นวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราวางแบบถูกรุ่นถูกไซส์นะคะ ตรงกันเลยตัดสินใจจากเหตุผลด้านการใช้งานแล้วก็ด้านราคาเป็นหลักเลย มาเริ่มจาก dimension ของตัวรถ ใน สาม คันนี้ รถที่มีไซส์ เล็กสุดกว่าเพื่อนก็จะเป็นในส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ และที่จะ body ใหญ่กว่าเพื่อนหน่อยก็จะเป็น เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ในเรื่องของการดีไซน์รูปลักษณ์นะคะของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยจะเป็นในลักษณะของออโต้สปอร์ตรถสปอร์ตแบบ automatic นั่นเอง อันนี้นะคะก็จะให้รูปลักษณ์ที่มีความปราดเปรียวกว่า แล้วก็ body ของเขาจะค่อนข้างเล็กเพื่อใช้ในการขับขี่ได้อย่างคล่องตัว ให้อารมณ์แบบสปอร์ตนั่นเองนะคะ ส่วนตัว พี ซี เอ็กซ์ นะคะ นี่คันนี้ พี ซี เอ็กซ์ ของเรา อันนี้จะเป็นแบบรถที่เน้นความหรูหราแล้วก็ใช้งานในเมืองเป็นออโต้นะคะ เน้นการขับสบาย อันนี้ feeling การขับขี่จะเน้นขับขี่สบาย ส่วน เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ของเรานะคะ คันนี้จะเป็นรถสไตล์ออโต้แบบ adventure หรือที่เรียกกันว่า เอส ยู วี Bike นั่นเอง ใครที่ชอบแบบรถสไตล์ลุยๆหน่อย ก็จะต้องเป็น เอ ดี วี ค่ะ ทั้งรูปลักษณ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นยางแบบ Dual Purpose ขับขี่ได้ถนนสองแบบเลยนะคะ แล้วก็โช้คอัพที่รองรับซับแรงกระแทกได้ดี มีในส่วนของ sub tank ให้มาด้วยทางด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเน้นสไตล์รถแบบ adventure อันนี้ก็คือ รูปลักษณ์และก็ฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถทั้ง สาม รุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะดู in detail กันอีกนะคะว่านอกจากหน้าตาที่มีความแตกต่างกันแล้วเนี่ยมีตรงจุดไหนบ้างที่มีความแตกต่างกัน เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจนั่นเองว่ารถรุ่นไหนจะเป็นรถที่ใช่สำหรับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ จากที่เห็นด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าหน้าตาของเขาก็จะไม่เหมือนกันเลย แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ของตัวคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงส่วนของ ชิวของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะไม่มีมา ก็จะเป็นแค่บังไมค์แล้วก็ลงมาก็จะเป็นในส่วนหน้าเลย แล้วก็ตรงส่วนของแผงคอ ก็จะมีแฮนด์อยู่ติดกับในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทรงแฮนด์ก็จะไม่ได้กว้างมาก เน้นการใช้งานที่ใช้งานง่าย ระบบไฟนะคะ ก็ไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ลักษณะก็จะออกแบบดุดุสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ส่วน พี ซี เอ็กซ์ จะเน้นชุดไฟที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าให้รถดูความมีมีความพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ก็จะเป็นชุดโคมเดียวกัน แบบนี้เลยตลอดทั้งโคม ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของชิลด้านหน้านะคะ คุมมาถึงในส่วนของหน้าปัด แล้วก็ไม่เห็นการเลี้ยวของแผงคอ เพราะว่ามีชิลบังอยู่นั่นเองนี่แฮนด์ก็จะยกสูงขึ้นมา ยกสูงขึ้นมาจากในส่วนของหน้าปัดนะคะ ส่วนของตัว เอ ดี วี อย่างที่บอกว่าของเขาเป็นในส่วนของ เอส ยู วี Bike หรือว่า Adventure Bike ชิลของเขาก็จะมีขนาดที่แบบชัดเจนทั้งตัว พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยถึงแม้จะมีชิลแต่ว่าไม่สามารถปรับได้ แต่ของ เอ ดี วี นะคะ อันนี้จะสามารถปรับได้นี่ปรับขึ้นปรับลงได้ ลดการปะทะหน้าของลมนะคะ ก็จะมีชิลให้มา ชุดแฮนด์นะคะ แฮนด์ของเขาจะมีจะเห็นว่าจะมีขนาดเป็นแฮนด์บาร์ขนาดใหญ่ ถ้าเทียบกับ สาม รุ่นนะคะ เอ ดี วี จะมีแฮนด์บาร์ที่มีขนาดใหญ่กว่า เน้นในเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็ทรงตัวได้ดีกว่า ขนาดช่วงกว้างของแฮนด์ก็จะมีขนาดที่มากกว่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟ ดีไซน์ก็จะมีความแตกต่างกัน ไฟหน้าก็จะเป็นชิ้นยาวมาถึงตรงนี้ แล้วก็จะแยกในส่วนของไฟเลี้ยว ชิ้นแยกออกมาเลย ซึ่งแตกต่างจากคลิกแล้วก็ตัว พี ซี เอ็กซ์ ที่ built in ติดไปกับตัวรถนะคะ ของ เอ ดี วี จะแยกออกมา ข้อเสียที่ลูกค้าจะชอบติก็คือไม่ทนและกลัวมันจะหักง่ายนั่นเองนะคะสำหรับในส่วนของไฟเลี้ยว มาต่อกันในส่วนของระบบเบรกนะคะ มาดูกันใกล้ๆ เริ่มจากคลิกก่อนเลย คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ให้ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยเจาะลงไปที่ตัวจานเลยนี่เจาะลงไปที่ตัวจานดิสเลย ให้คาลิเปอร์ของนิชินนะคะ ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ให้มา หนึ่ง pot ส่วนล้อและยางของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ใช้ ยางของ ไอ อาร์ ซี โดยขนาดของยางหน้าจะอยู่ที่ ร้อยทับแปดสิบ ขอบล้อนะคะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว อันนี้เป็นสีทองเลยนะคะ ตัดกับตัวบอดี้รถที่เป็นสีดำ อันนี้ก็ทำให้ดูแบบรถดูเด่นขึ้นมา ส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ อของระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็น เอ บี เอส เช่นเดียวกันกับคลิก แต่สิ่งที่มีความแตกต่างก็คือให้ในส่วนของคาลิเปอร์อันนี้ให้มา สอง pot ด้วยกัน ซึ่งจะมากกว่าของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ให้มา pot เดียว แม็กนะคะให้สี copper นะคะ ไม่ใช่สีทองนี่ ถ้าดูอย่างนี้จะเห็นความแตกต่างของสีอย่างชัดเจน ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็นสีทอง ส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะจะเป็นสี copper ตรงนี้คำว่า เอ บี เอส นะคะ เป็นสติกเกอร์สีขาวแปะมาให้ ส่วนคำว่า เอ บี เอส ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็นสติกเกอร์สีทอง ยางของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะที่ให้มาเป็นยางยี่ห้อมิชลิน เป็นมิชลิน City Grip นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์มาสำหรับการใช้งานในเมืองที่แท้ true ส่วนขนาดของยางหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ ขอบล้อจะเห็นว่าเท่ากันกับของคลิกเลย นั่นก็คือขอบ สิบสี่ ขนาดหน้ายางนะคะ จะมีหน้ายางที่ใหญ่กว่าคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ สิบ มิล แล้วก็ในส่วนของแก้มยางจะเตี้ยกว่า พี ซี เอ็กซ์ นะคะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ส่วนแก้มยางของตัวคลิกจะอยู่ที่ แปดสิบ นั่นเอง คันที่ สาม ของเรานะคะ นั่นก็คือในส่วนของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ระบบเบรกของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ด้านหน้า ก็ให้เป็นแบบจานดิสเบรกมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เช่นเดียวกัน ดีไซน์จานจะมีความแตกต่าง จะเห็นว่าคลิกกับ พี ซี เอ็กซ์ จะเป็นจานดิสทรงกลม แล้วก็เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยเจาะเข้าไปที่ตัวดิสเบรกเลย แต่ว่าของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ เป็นจานแบบเป็น wave เป็นหยักๆตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ จะไม่ได้เจาะไปที่ตัวจาน จะเป็นติดแยกต่างหาก มาพร้อมกับปั๊มเบรกของนิชชินนะคะ ให้มา สอง pot เช่นเดียวกันกับ พี ซี เอ็กซ์ เลย ในส่วนของยาง เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ดีไซน์ยางของเขาเนี่ยเป็นแบบ Dual Purpose ก็คือใช้งานได้ทั้งทางเรียบทางฝุ่นทางขรุขระประมาณหนึ่งได้เลยนะคะ ที่ไม่ใช่ Hard Enduro แบบจ๋าๆเลยเนี่ย เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เอาอยู่ค่ะ เป็นยางของ Trail Winner นะคะ ตัวนี้เฉพาะเจาะจงลงไปเลย จะเห็นว่า สาม รุ่นนี้ยางจะไม่เหมือนกันเลย ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น ไอ อาร์ ซี พี ซี เอ็กซ์ เป็นในส่วนของยางมิชลิน City Grip สำหรับขับขี่ในเมืองนะคะ แล้วก็ของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเป็นในส่วนของ Trail Winner นั่นเอง ไซส์ยางของตัว เอ ดี วี จะอยู่ที่ขอบ สิบสี่ เหมือนกัน อันนี้รัศมีล้อนะคะ อยู่ที่ขอบ สิบสี่ เหมือนกันทั้ง สาม รุ่น แต่ว่าหน้ายางจะไม่เท่ากันนะคะ ของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ หน้ายางอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ หน้ายางด้านหน้า หนึ่งร้อยสิบ เท่ากับของ พี ซี เอ็กซ์ แต่ว่าแก้มยางจะมีไซส์เท่ากับคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นการผสมผสานนะคะ เป็นลูกผสมนั่นเอง ใช้งานทั้งกึ่ง Enduro ด้วยเป็น Half Enduro เนาะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ยางที่special กว่า สอง รุ่นที่บอก อันนี้ก็คือจุดเด่นหลักๆของยางของแต่ละรุ่นค่ะ ในส่วนของ Mac เอ ดี วี ให้มาเป็นก้านแม็กเป็นสีดำนะคะ จะไม่ได้ให้สี copper หรือสีทอง อันนี้ความสวยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ส่วนสติกเกอร์คำว่า เอ บี เอส ที่ติดตรงบังโคลนหน้าทั้ง พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ ดี วี เนี่ยให้สีสติกเกอร์คำว่า เอ บี เอส เป็นสีขาวเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ จุดต่อมาที่จะพูดถึงก็คือในเรื่องของความสูงเบาะแล้วก็ ground clearance นะคะ ขอเริ่มจากคันตรงหน้านี้ก่อนเลย ในส่วนของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ บอกเลยว่าตัวนี้ ground clearance ให้มาเยอะมากๆ ground clearance ก็คือความสูงระหว่างพื้นนะคะ จนถึงใต้ท้องเครื่องตรงนี้ ว่าแบบความสูงจะแตกต่างกันมากไหม มีผลในเรื่องของการใช้งาน ว่าแบบเวลาที่ต้องเจอสภาพถนน หรือว่าแบบที่มีลูกระนาดนะคะของเขาจะสามารถไปได้ไหมอย่างเงี้ย ถ้าเป็น เอ ดี วี เนี่ย ground clearance ของเขาจะให้มาเยอะที่สุด เป็นรถกึ่ง Enduro เนาะก็ขับลุยๆได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไปเจอสภาพถนนที่ไม่ได้เรียบตลอดนะคะ อาจจะไปเจอทางขรุขระหรือว่าทางที่ต่างระดับค่อนข้างมาก ดังนั้นก็เลยให้ ground clearance มาค่อนข้างที่จะเยอะ โดย ground clearance ของตัว เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยจะสูงมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตร ส่วนความสูงจากเบาะถึงพื้นนะคะ ก็คือจากเบาะจนถึงพื้นตรงนี้ อันนี้แหละที่มีผลกับการขับขี่ของผู้ขับขี่โดยตรง ในส่วนความสูงจากเบาะถึงพื้นของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้สูงอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบมิลลิเมตร ซึ่งให้ความสูงที่สูงที่สุดใน สาม รุ่นนี้เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าแบบตัวเล็กหน่อยอาจจะรู้สึกว่าแบบขับแล้วไม่สัมผัสพื้นได้อย่างเต็มที่นะคะ อาจจะรู้สึกกังวลในการขับขี่ ในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยความสูงของเบาะที่ให้มานะคะ จากในส่วนของเบาะถึงพื้น พี ซี เอ็กซ์ จะสูงอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่มิลลิเมตร สูงน้อยกว่า เอ ดี วี ค่อนข้างเยอะเลย ส่วน ground clearance ของตัว พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ground clearance อันเนี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่มิลลิเมตร ซึ่งสูงน้อยกว่า เอ ดี วี ค่อนข้างเยอะเลย พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นรถที่ขับขี่ในเมืองเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยสภาพถนนก็จะแบบไม่ได้ต่างระดับมาก ground clearance ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไปขับแบบ adventure แบบ เอ ดี วี นี่คือบอกเลยว่าเอาไม่อยู่นะคะ อาจจะทำให้แบบท้องเครื่องเนี่ยได้รับการกระแทกแล้วอาจเกิดความเสียหายได้อ่ะมาตัวสุดท้ายคือคลิก ร้อยหกสิบ คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้เริ่มจาก ground clearance ก่อน ความสูงใต้ท้องเครื่องนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดมิลลิเมตร ถ้าจัดอันดับเนี่ย ground clearance ของ เอ ดี วี คือเยอะสุด แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของคลิกนะคะ ที่ ground clearance เนี่ยสูงรองลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิล แล้วก็ PCX จะน้อยสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มิลลิเมตร อย่างที่บอกเนาะ PCX เขาเป็น City Road ส่วนคลิกเนี่ยเขาก็จะเป็นสไตล์สปอร์ต ground clearance ก็จะสูงขึ้นมากว่า PCX นิดนึงนะคะ ห่างกันนิดหน่อยประมาณ แปด มิลลิเมตร แล้วก็ในส่วนของความสูงเบาะของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ความสูงเบาะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ก็จะยังสูงกว่าเบาะของ PCX นะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการขับขี่เนี่ย PCX อาจจะให้ feeling การขับขี่สำหรับคนที่ห่วงเรื่องการทรงตัวนะคะ จะได้ดีสุดนะคะ เพราะว่าความสูงของเบาะของ PCX เนี่ยน้อยสุดเลยเทียบใน สาม รุ่น ส่วนตัว เอ ดี วี ความสูงเบาะก็จะเยอะสุดนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ไหลต่อมาในส่วนของด้านท้ายโช้คอัพ ตัวเด่นสุดเลยก็คือบอกเลยว่าดีสุดเนี่ยก็จะต้องเป็นในส่วนของ เอ ดี วี เพราะว่า เอ ดี วี ให้โช้คอัพแบบ sub tank แบบคู่เลย เป็น sub tank ของโชวะนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของระยะยุบต่างๆเนี่ยให้มาดีกว่าแน่นอน ส่วนของ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คอัพแบบคู่มา ก็จะช่วยรับแรงกระแทก ถ้าเทียบกันนะคะ ก็รองลงมาจากตัว เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วนตัวคลิกนี่น้องเล็กของเรานะคะ โช้คอัพหลังของเขาจะเป็นแบบอันเดียวนะคะ เป็น unit swing ในเรื่องของการรับแรงกระแทกเนี่ย การซับแรงที่ทำได้ดีสุดก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ ดี วี แต่อย่างที่บอกว่าเขารองรับสำหรับการใช้งานที่ค่อนข้าง hard hard หน่อย มันก็จะต้องใช้ในเรื่องของระบบโช้คค่อนข้างแน่นนิดนึงนะคะ จะได้แบบขับขี่แล้วได้ feeling การขับขี่ที่ดีกว่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของยางหลังและก็ในเรื่องของระบบเบรกกัน เริ่มจากของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ก่อนเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกแล้วก็ให้ในส่วนของคาลิเปอร์ของ Nissin ได้มา หนึ่ง pot ส่วนของยาง ยางหลังของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ หน้ายางจะใหญ่กว่าด้านหน้า อยู่ที่ไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ส่วนขอบล้อนะคะ อยู่ที่ขอบ สิบสาม นิ้ว ก็จะเล็กกว่ายางหน้าอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทรงของท่อไอเสียนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบเชิดเชิดสูงขึ้นมา เพื่อที่แบบเวลาถ้าต้องขับ ไปลุยแล้วแบบเจอน้ำเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องเข้าในส่วนของท่อไอเสีย อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ คันต่อมา รถ City Road ของเรานะคะ คือ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ขนาดของยางหลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม รัศมีขอบล้อเท่ากันกับตัว เอ ดี วี เลย นั่นก็คือขอบ สิบสาม หน้ายางก็เท่ากันนะคะ ไซส์ยางของ PCX กับ เอ ดี วี ด้านหลังนี่คือเท่ากันเลยอยู่ที่ หนึ่งร้อย สามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบดิสเบรกนะคะ ให้ดิสเบรกมาพร้อมกับคาลิเปอร์ปั๊มเบรกของนิชชินอยู่ที่ หนึ่ง pot ส่วนทรงของท่อไอเสียนะคะ จะเห็นว่าของเขาจะเป็นใบที่เล็กกว่า เอ ดี วี แล้วก็ไม่ได้เชิดสูงเท่ากับ เอ ดี วี เนื่องจากว่าการใช้งานก็เป็นการใช้งานที่ใช้งานในเมืองเป็นหลักนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟท้ายกับไฟเลี้ยวด้านท้ายนะคะ ของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ในส่วนของไฟท้ายกับไฟเลี้ยวแยกกัน ไฟเลี้ยวของเขาก็จะ อ่า อยู่ด้านล่างนะคะ ขยับต่ำลงมาแยกชิ้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของตัว พี ซี เอ็กซ์ จะเห็นว่าของเขาจะอยู่ใน layout เดียวกัน แทบจะเป็นผสานเป็นชิ้นเดียวกันเลย ระหว่างในส่วนของ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายค่ะ คันสุดท้ายของเรานั่นก็คือคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ด้านหลังของยาง หน้ายางจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ รัศมีขอบยางเนี่ยเท่ากันกับด้านหน้าเลย นั่นก็คือ สิบสี่ นิ้ว ส่วนของ เอ ดี วี กับ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยด้านหน้าจะมีขนาดรัศมีขอบยางนะคะ ใหญ่กว่าด้านหลัง หนึ่ง นิ้วนั่นเอง ส่วนไฟท้ายกับไฟเลี้ยวของคลิกกับ เอ ดี วี เนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะคะ จะเห็นว่าไฟท้ายก็จะอยู่ตรงจุดนี้แยกส่วนกันกับในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแยกชิ้นออกมา ส่วนตัวเบาะนะคะ เบาะของคลิกก็จะเป็น monotone นะคะ สี สีก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวแบบนี้เลย ส่วนของตัว พี ซี เอ็กซ์ ของเขาก็จะเพิ่มดีไซน์เข้ามาใช้สี เทาเหมือนกัน สีดำกับสีเทานะคะ ก็เล่นสีทำให้ดูแบบมีความหรูขึ้นมา ส่วน เอ ดี วี เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าตัดเย็บเป็นสองชิ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดีไซน์ของเบาะ ในส่วนของ U-Box นะคะ U-Box ใต้เบาะเนี่ยของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ U-Box จะมีขนาดที่เล็กที่สุด อันนี้ความจุได้อยู่ที่ สิบแปด ลิตร ส่วนของ เอ ดี วี และ พี ซี เอ็กซ์ U-Box จะอยู่ที่ สามสิบ ลิตรนะคะ ก็เกือบเท่าตัวเลย อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูกัน อันนี้จะเป็น U-Box ของ พี ซี เอ็กซ์ นะคะนี่ ความจุ สามสิบ ลิตร เท่ากับความจุ U-Box ของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ อันนี้จะเป็น U-Box ของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งจุดเด่นนอกจากจะมี U-Box ที่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วเนี่ย ของ เอ ดี วี กับ พี ซี เอ็กซ์ เขาจะมีระบบป้องกันไม่ให้เบาะเนี่ยร่วงกระแทกนะคะ เขาเรียกว่า Stop Seat นี่แบบนี้นะคะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งาน ส่วนตัวคลิกเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังในการใช้งานนิดนึง เปิดต้องเปิดให้สุดแบบที่เซลล์พี่นกเปิดอยู่ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เบาะร่วงลงมากระแทกมือนั่นเองค่ะ U-Box ของคลิกนะคะที่มีขนาดเล็กกว่าเนี่ย นอกจากในส่วนของ body ของเขาจะเล็กแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่า ถังน้ำมันของเขานะคะอยู่ใต้เบาะนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยผู้ขับขี่นะคะ เวลาจะเติมน้ำมันต้องลงจากรถไม่สามารถแบบนั่งอยู่แล้วเติมได้เหมือน พี ซี เอ็กซ์ กับ เอ ดี วี นะคะ ตัวนี้อ่ะปิดใต้เบาะกันก่อน ของ พี ซี เอ็กซ์ กับ เอ ดี วี นะคะ จะแตกต่างตรงที่ สามารถเติมน้ำมันได้ขณะขับขี่ได้เลย เพราะว่าในส่วนของถังน้ำมันอยู่ด้านหน้านั่นเอง แล้วก็ความจุของถังน้ำมันนะคะ จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันของ พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ เอ ดี วี จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตร ส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตร อัตราส่วนการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็ไม่เท่ากันนะคะ โดยของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ สี่สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ความจุน้ำมันอยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตร เท่ากับว่าวิ่งได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยห้าสิบแปด ต่อการเติมน้ำมัน หนึ่ง ถัง อันนี้จากค่าเฉลี่ยที่เขาให้มาจากมาตรฐานการทดสอบ ส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ อัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ แปด ลิตร ก็จะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลค่ะ ส่วน เอ ดี วี อันเนี้ยถังน้ำมันอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตรเหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็จะทำให้ น้ำมัน หนึ่ง ถังเนี่ยวิ่งได้ระยะทางที่สู้ พี ซี เอ็กซ์ ไม่ได้ นั่นก็คือวิ่งได้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบสี่ถึงสามร้อยหกสิบห้า กิโลประมาณนี้ ด้วยถังน้ำมันอยู่คนละจุดนะคะ ดังนั้นในเรื่องของ Smart Controller ของตัวคลิกนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันแค่ใช้ในเรื่องของการสตาร์ท และก็การเปิดเบาะเท่านั้น โดยมีปุ่มตำแหน่ง seat ให้ตรงนี้ ก็จะไม่มีตำแหน่ง Fuel ให้มา แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะไม่ได้มีฝาปิดอะไร ก็สามารถใส่ขวดน้ำใส่อะไรประมาณนี้ได้ ความลึกก็ได้ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะคะ ก็ดันเข้าไปแล้วก็เปิดใช้งาน อันเนี้ยจะเป็นการชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type A จะไม่ใช่ Type C นะคะ ให้ ยู เอส บี แบบ Type A มา นี่ ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ จะเห็นว่าในส่วนของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย เขานอกจากจะมีปุ่ม Smart Controller ที่ใช้สำหรับการสตาร์ทรถ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเปิดเบาะและเปิดฝาถังเพิ่มเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง Fuel นะคะ นี่ พอเรากดเปิดฝาถังก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ สามารถผู้ขับขี่สามารถเติมน้ำมันได้ขณะที่ยังนั่งอยู่บนรถนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเปิดเบาะตำแหน่ง seat ที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นะคะ จะไม่มีคอนโซลฝั่งขวานะคะ ก็จะไม่สามารถเก็บอะไรได้ แต่ว่ามีให้มาในส่วนของฝั่งซ้ายอยู่ค่ะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะดันเข้าไปไม่มีตัวล็อกเช่นเดียวกัน ก็จะให้ในส่วนของที่ชาร์จนะคะ ค่อนข้างลึกเลย นี่ก็จะให้ที่ชาร์จมาสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นของ เอ ดี วี ตรงนี้เลยนะคะ ทั้งสามตัวจะไม่มีในส่วนของที่ล็อกในส่วนของคอนโซลนะคะ สามารถกดแล้วก็เปิดใช้ได้เลย Smart Controller ของ เอ ดี วี ก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีในส่วนของตำแหน่งเปิดเบาะแล้วก็เปิดฝาถังนะคะ แบบนี้ การใช้งานคล้ายๆกับตัวของ พี ซี เอ็กซ์ เลย ก็จะมีความ special กว่าของคลิกนั่นเอง ปิดก็แค่กดลงมาง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของความแตกต่างของรถทั้ง สาม รุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะอ้อมีอีกหนึ่งจุดนะคะที่ลืมพูดถึงก็คือในส่วนของด้านหน้าเป็นส่วนของที่พักเท้าของผู้ขับขี่ จะเห็นว่าของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ที่พักเท้าของเขานะคะ จะเชื่อมต่อถึงกันทำให้เป็นอิสระในการทรงตัวรวมถึงสามารถวางของเพิ่มได้เวลาจะต้องบรรทุกของนะคะ ถึงแม้เขาจะมี U-box ที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ว่าตรงส่วนที่พักเท้าด้านหน้าสามารถวางของเพิ่มได้ ส่วนของ เอ ดี วี แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ จะเห็นว่าตรงที่พักเท้าของเขาจะมีถังน้ำมันกั้นอยู่ไม่สามารถวางของตรงจุดนี้ได้ ก็จะเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แตกต่างกัน ส่วนในเรื่องของสีทั้ง สาม คันที่เอามาให้ชมในวันนี้ เป็นสีดำด้วยกันทั้ง สาม คันเลย แต่ของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ จะเป็นสีดำเงา ส่วน พี ซี เอ็กซ์ กับ เอ ดี วี อันนี้จะเป็นดำด้านทั้งคันเลย แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนในเรื่องราคาต่ำสุดก็จะเป็นในส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ราคาจะแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะคะ พี ซี เอ็กซ์ กับ เอ ดี วี เนี่ยมีความใกล้เคียงกัน ส่วนคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ของเขาจะถูกกว่ามากๆ ในเรื่องของเครื่องยนต์ ถ้าเอาเครื่องยนต์มาวัด สาม คันนี้ในเรื่องของความคุ้มจะเป็นคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะว่าได้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่ว่าได้ราคาที่ถูกกว่ากันเกือบ สามหมื่น เลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญนะคะในเรื่องของการ maintenance คลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ราคาอะไรจะถูกกว่า การใช้งานก็จะง่ายกว่า ทรงตัวก็ง่ายกว่า แต่ถ้าอยากได้รถที่แบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นในเรื่องของ พี ซี เอ็กซ์ ถ้าอยากได้รถที่สไตล์ลุยๆหน่อย ออปชั่นแบบครบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเลือกรุ่นไหนนะคะ ที่ชาญยนต์ของเรามีให้คุณทั้ง สาม รุ่นเลย ตอนนี้มีครบเลย ปกติ เอ ดี วี จะแบบจองนานมาก หรือแบบ พี ซี เอ็กซ์ บางรุ่นบางสีก็จะขาด แต่ณตอนนี้คือมีครบทุกสีทั้ง สาม รุ่นเลย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ที่ชาญยนต์ทุกสาขาเลยค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะมีรถรุ่นไหนมาให้ได้ชม แล้วก็มาให้ท่านเลือกนะคะ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ โปรโมชั่นดีๆ จากทางชาญยนต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้เซลล์พนกขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ